คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ชาวเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหารุณะวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ในหน้าเกมมาจองเวหนึ่งกันอีกแล้วนะไม่ว่าจะเล่นผ่านมากี่เกมเนี่ยสุดท้ายก็กลับมาหาเกมนี้เหมือนเดิมนะครับผมเป็นเกมที่ บอกเลยอยู่ได้นานมากๆนะครับผมเกมนี้ใครที่สนใจอยากจะเข้าสู่กลุ่มไปดูตากันแตกไปดูที่หนึ่งที่ต่างๆเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผม ไปดูนะเข้าเกมกันดีกว่า ทุนวันนี้ก็จัดมาที่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะนะ ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเนาะวันนี้กะว่าจะมานั่งปั่นกันชิวๆก่อนนะครับผมมาลองเทคนิคดูเฉยๆดูนะ
我等的花都谢了。
ก็เป็นเทคนิคเบ็ดไขว้นะครับผม
五条，五条，二条，五条，全中。
อ่ะกดมือต่อ
五条，
อืม กดมือนิดหน่อยพอแล้วนะไม่ต้องกดเยอะนะครับผมก็เน้นเป็น อ่าเบ็ด สามกดมือนะครับผมคือเทคนิคนี้เนี่ยถ้าใครที่ดูช่องผมประจำเนี่ยน่าจะน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าเล่นยังไงเนาะ
二条，
ก็เดี๋ยวผมจะลองอ่าบอกคร่าวๆแล้วก็ลองเล่นไปเรื่อยๆดูแล้วกันนะ
二条，
东园一点红。
五条，
ไป กดมือไม่ต้องเยอะตรงนะจากนั้นหา bet ที่สูงกว่า bet ที่เราเล่นตรงกลางที่เรา auto เมื่อกี้ด้วยนะก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราเล่นกันที่ bet ห้า auto เนาะ ก็ไปกดมือที่ bet สามจากนั้นก็ขึ้นสูงมาอีกนิดนึงนะก็จะเอาเป็น bet หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ย bet ไหนก็ได้นะแล้วก็ ทั้ง auto และกดมือผสมไปเลยนะครับผมสอง bet นี้เนาะ
二条，
ไอ้สองสองสองเทคนิคนี้แล้วนะไม่ใช่สอง bet นะครับผม
五条，二条，
东园一点红。
กดมือไปแล้วนะ
东园一点红。
ผมก็ไม่ชัวร์นะว่า มันจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเทคนิคนี้แต่สถิติในการเล่นเนี่ยผมไปผมไปนั่งดูมาหลายๆคลิปเนาะผมผมว่าได้จากเทคนิคนี้เนี่ยเยอะมากๆนะครับผม อาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยต้องแตกแบบหลัก
二条，
สองสามพัน ขึ้นถึงบอกว่าได้นะนะผมได้กำไรแบบสักนิดสักหน่อยเนี่ยก็คือก็คือถือว่าได้แล้วทุกคน ไม่ต้องกำไรหนักนะน้องนะ แบบกำไรสี่ห้าร้อยหกร้อยนี่ก็คือถือว่าดีแล้วนะครับผม ไปกดมือไปเรื่อยๆฮะ
二条，
โอ้ยแต่ถ้าไม่มาเนี่ยให้วกกลับไปเทคนิคเดิมนะครับผมก็คือ bet ห้า auto สิบต่อเหมือนเดิมนะ
东园一点红，
两倍，
二条，
两倍，
二条，
三倍，五倍
อืม free game แม่งเอ้ยมาตรง bet ห้าอ่ะได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้ bet เจ็ดไม่มานะ
两倍，
二条，
四倍，两倍，
ยังไงขอดีๆขอดีๆ free game มาทั้งทีนานๆทีจะเห็นนะจองหนึ่งจ่าย free game มาเนี่ย <laughs> น้อยนะคือปกติเนี่ยมันมันก็มีแหละแต่มันจะจ่ายน้อยไงไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะให้เราน้อยหรือเปล่าแต่ตอนนี้เนี่ยผ่านไปแบบ หกหมุนแล้วแม่งจ่ายอยู่สามสิบทุกคน มันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้โห
四倍
ตายละ
六倍
二条，
ลายลงมา
两倍
ได้เปล่า
四倍，全中，六倍
อืม สวย ไม่ได้ดีเฮะอะไรเลยทุกนะสุดท้ายก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆนะครับผมฟรีเกมฟรีเกมแม่งไม่เอาอะไรเลย
二条，
五倍
กังวลเหมือนเดิมนะครับผมอุ้ยเอาโห free game แม่งเข้าไปสาม ตายละลูกนี้แม่งขึ้นไปเจ็ดเลยก็ดี <laughs> ไม่เอานะผมว่ามันมันมันรู้อยู่แล้วแหละว่าแม่ง bet นี้นะต้องเข้า free game นะครับผมมันจะให้ free game ผม bet นี้เออมันคงไม่ให้ bet อื่นแล้วแหละ
五条，
四倍
อืมสองจุดยังไงเชื่อมงามๆเลยดอกนี้ แล้วลงต่อโอ้ย
两倍
ขอจ่ายให้เกินร้อยเยอะนะ เออมาแตกในไอ้หนู bet สามมันเคยมีแบบ ช็อตหนึ่งหรือครั้งหนึ่งที่ผมแตกเกือบพันแล้วนะ เฮ้ยแต่ bet สามนี่มันมีโอกาสแตกถึงหนึ่งพันเลยนะ ไม่รู้ว่าใครเคยได้หรือเปล่านะผมผมไม่ชัวร์ว่าเคยได้หรือเปล่าแต่น่าจะเคยนะแต่น่าจะเป็นเมื่อก่อนแล้วนะเดี๋ยวนี้เนี่ยมาจองมันจ่ายฟรีแบบ น้อยอะน้อยน้อยแบบน้อยเกินไปแล้วนะน้อยจนแบบ
五条，二条，
ไม่อยากจะพูดเลยทุกคน มันเข้า free game แต่ละรอบแบบ โอ้เนี่ยดูดิ อ่ะดีอยู่รอบนี้ bet สามจ่ายถึงร้อย นะแต่ไม่ชัวร์ว่า อีกห้าหมุนเนี่ยมันจะเกินสองร้อยหรือเปล่า
四倍，六倍
อืม อุ้ย ได้นะนี่ ไปเรื่อยๆแล้วนะ
两倍，四倍，红中，
โอ้ยสวย
六倍，
มันจะเกินปุยมุยอุ้ยเอาว่ะ
十倍，两倍，
五条，
四倍。
โอ้ไม่น่ามีแล้วมั้งนะอ่ะเรียบร้อยสองร้อยสี่บาทก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมขึ้นมาที่แปดร้อยแล้วตอนนี้กำไรอาจจะไม่ได้เยอะแต่เดี๋ยวเราค่อยๆสะสมไปแล้วกันนะถ้าถ้ามันขึ้นได้นะครับผมต่อไปเป็น bet เก้าเนาะ
大家小心，
สูงเหมือนกันนะ
我进牌了。
ก็ไป auto สิบกดมือเหมือนเดิม
两倍，白板，两倍，
东园一点红，
两倍，
โอ้ยเจ็ดร้อยกว่าบาทมาแล้วเชื่อมเออ
两倍，白板，三倍，
อยากเจอสักช็อตหนึ่งที่แบบตุ้มเลยอย่างเงี้ยตุ้มอ่ะตุ้มอ่ะมีไหม
两倍，
五条，
两倍，
แต่น่าจะน้อยนะดูอาการแล้ว
两倍，
东园一点红，
两倍，八万，两倍，
อยากให้มันมีซื้อ free game เหมือนกันนะอุ้ยยังไง
二条
free game มา scatter อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอุ้ยเรียบร้อยได้แล้วเข้า free game bet เก้ามาแล้วนะอันนี้แหละน่าลุ้นสุดๆเออเฮ้ยนี่แหละน่าลุ้นของจริงนู่นนะเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะแบบ basic basic ไงเข้าแบบกระจิบกระจ้อยล่อยให้เรานะนะรอบนี้เราต้องของจริงมาสักทีเถอะขอดีๆแบบเปี้ยงเลย bet เก้าเนี่ยมันก็เฉียด bet สิบแล้วอ่ะอีกอีกบาทเดียวมันก็ bet สิบแล้วนะ
四倍，
วายลงโอ้ยมาแล้วยังไง
六倍，
ขออีกนิดนึงโอ้
两倍，
แม่ง combo สอง combo หยุด combo สอง combo หยุด
八万，四倍，两倍，
อ้าวกลายเป็นจบไม่สวยซะงั้นทุกคน
东园一点红，
四倍，
เอออะไรวะเนี่ยเฮ้ย bet เก้าจ่ายเก้าสิบเก้าบาทโดนเกมเล่นแล้วไปแล้วนะเฮ้ย free game สามรอบวันนี้นี่คือ
两倍，
ไม่มีรอบไหนสุดสักรอบเลยนะ
东园一点红，
两倍，
五条，二条，
อันนี้มันเกินไปป่ะทุกนะ
三倍，
มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ
东园一点红，
两倍，
วายยังไงโอ้ยไม่ได้ช่องไม่ได้เชื่อมกับเขาสักทีอะวายไปอยู่ทำไมแถวหลังดูดิดูมันไปดิ
白板，
二条，
两倍，
东园一点红，
两倍，
โอ้ย
三倍
จากกำไรดีอับปีเลยครับนะตอนนี้ ไม่ได้มีตัวจ่ายดีๆมาสักรอบแล้วนะ โหคือผมแบบหวังกับฟรีสามรอบนี้มากแล้วนะ มาจองอะทุกนะคิดดูเหอะว่ามันจะเข้าฟรีง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แม่งไม่แปลกใจเลยถ้าเข้าฟรีง่ายทุกคนสุดท้ายเข้าง่ายก็คือจ่ายน้อยนะแต่ถ้าเข้ายากเนี่ยก็คือจ่ายดี แต่ก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าจะจ่ายหรือเปล่านะ เหมือนทุกวันเนี้ยแม่งเล่นมาจองแบบเมื่อก่อนเนี่ยลุ้นแค่ต่อเดียวนะก็คือเข้าฟรีเกมเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีดีๆมาสักสักหน่อยแล้วแหละได้เออได้ต้องได้แล้วอะ แต่พอเดี๋ยวนี้เนี่ยแม่งลุ้นเมื่อไหร่จะเข้าฟรีเกมวะอ่ะพอเข้าฟรีเกมต้องมาลุ้นอีกว่ามึงจะจ่ายหรือเปล่า <laughs> มันก็เกินไปนะมันก็เกินไป เออ
两倍，白板，两倍，白板，
อืม
三倍，两倍，
中原一点红，
两倍，白板，两倍，
中原一点红，
三倍，红中，
อืมสวย
五倍，
อู้มาได้เรื่อย
两倍，
ๆมากดเรื่อยๆนี่แหละวันนี้ <laughs> bet สามมันก็ไม่จ่ายถ้า bet สามมันไม่จ่าย bet ไหนมันก็ไม่มีให้เราแล้วนะตอนนี้
中原一点红，
อ่ะรอบนี้เนี่ยสลับกันดูนะผมจะกดไปจนกว่าจะเหลือหนึ่งร้อยนะก็คือกดไปเรื่อยๆนี่แหละ
中原一点红，
两倍
แล้วก็เดี๋ยวค่อย auto ตอนสุดท้ายแล้วนะ
两倍，八万，两倍，红中八万，两倍，
อืมอุ้ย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 ยังไงฟรีเกมอีกรอบไหวละโอ้โห ไม่เข้า
中原一点红，
อีกรอบเดียวไอ้หนู
两倍
รอบเดียวก็คือสวยแล้วนะ โอเคทุกคนนะหมด หมดแน่ๆดูทรงแล้ว
三倍
เดี๋ยวเรา auto อ่าสิบรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับผม กำไรมาสองสามวันติดแล้วเนาะเออก็ให้มันไปบ้างนะครับผมให้แค่เจ็ดร้อยเองไม่เป็นไรหรอก
三倍，两倍，
中原一点红，
อืม
两倍
วายเออ ลงอีกอืม
二条五倍，
เอา
万，两倍。
ยังไงอู้สามร้อยมาแล้วดอกนี้ยังไงไอ้หนู แต่ก็ไม่ต่อแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันมันมันกินไปเยอะแล้วมันจ่ายมามันไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะก็พอประมาณนี้ดีกว่าถือว่าอ่าโดนจากที่จะโดนกินไปเจ็ดร้อยเนี่ยโดนไปแค่สองร้อยก็ถือว่ายังดีแล้วนะเนาะก็ยังไงเดี๋ยวไว้ต่อกันแล้วกันนะสำหรับทุนประมาณนี้เนี่ยทุนหลักนี้เนี่ยถ้าใครที่อยากให้เล่นอีกเนี่ยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันกลับมาจองอีกแล้วกันนะก็ไว้เจอกันนะครับผมใครสนใจเข้าตัวกลุ่มกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมสวัสดีครับ
我是要开一把噻。